สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน วันอาทิตย์ วันนี้อยู่ที่ตลาด สังกะสีวินเทจนะ ที่นี่นะครับ ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะที่ แน่นที่สุด อันนี้คือที่บริเวณที่จอดรถเขานะ เนี่ยที่จอดรถเขาเนี่ยด้านเนี้ยแล้วก็ด้านหน้าที่จอดรถนะ เป็นหมื่นหมื่นคันนะหลายพันคันน่ะเป็นหมื่น จอดได้นะเดี๋ยวค่อยดูนะครับนี่ตอนนี้ประมาณบ่าย สามโมงกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสักห้าโมงหกโมงเนี่ยตรงนี้จะแน่นไปหมดนะครับรถจะไม่ไม่มีที่จอดนะ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นบริเวณ บริเวณร้านค้าเป็นล็อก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  พอดีวันนี้ อันนี้ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพอดีวันนี้จะมาเดิน ซื้อ ของใช้ในบ้าน พอดีรีโมทแอร์มันเจ๊งก็เลย จะมาเดินดูหน่อยว่ารีโมทแอร์มีไหม เดินได้มาสองช่อง ยังไม่เจอของที่เราต้องการ ตรงนี้จะเป็นทีวี ใหม่ๆเลยนะของใหม่เลยนะโอ้โหเครื่องพันกว่าบาทอ่ะ โคตรถูกเลยคนละครึ่งอีกต่างหาก ถูกมาก นี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกมอเตอร์สว่านอะไรพวกนี้ เจอรีโมทแต่เป็นยี่ห้อซัมซุงพานาโซนิกแล้วก็ชาร์ป ของผมมันทาสกิยังไม่เจอ ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก็เจอ ไม่กล้าเอาเงินมาเยอะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดเนี่ย ซื้อละเอียดเลยผมว่า ตอนนี้มาโซน อเมริกาแล้วนะตอนนี้ ท้ายซอยท้ายซอย เดินมาสามซอยแล้วยังไม่เจอรีโมท เจอแต่ยี่ห้ออื่น
อันนี้แบบใส่เตาแก๊สได้เลยนะ ใช่เหรอ ใส่เตาแก๊สแล้วล้นด้วย นี่ อะไรก็สองอย่าง ให้โดนจับเลย จับจับนะ
ผลไม้ก็มี
อืม ก็น้ำก็แช่แล้วพี่มันต้องมันต้องเสียภาษีเขานะ หรอ เออนะก็น้ำก็แช่อะ
อะไรวะแปลกเว้ย
โดนนะ ถ้าทำแบบกินแบบในครอบครัวหรือ หรือบ้านงานเงี้ยเราสมมติว่าเราเราจัดงาน
เจอแล้วครับร้านรีโมท แต่ไม่รู้ยี่ห้อทาสกิไม่รู้จะมีป่ะ ยี่ห้อทาสกิ รีโมท
ฮาสกิ ไม่เคยได้ยินเลย
แอร์ทาสกิอะ
ไม่ได้เอามาขาย
เหรอ นี่เป็นอะไรทีวี
ทีวีครับ
เอา
ซื้อในเว็บเลยลาซาด้าแอร์ผมไม่ได้ขายแล้ว มันแพงตลาดนัดเขาไม่ซื้อกันหรอก
สู้ไม่ไหวร้อน เดินหารีโมทแอร์อย่างเดียว ชั่วโมงแล้วยังไม่เจอเลย นี่สี่โมงกว่าแล้วยังร้อนขนาดนี้นะอื้อหือ อืมเครื่องปั๊มน้ำ ถูกๆเลย และแล้วก็เดินมาเจอกอง แต่เราต้องหาเอง ว่ายี่ห้อทาสกิมีไหม เยอะมาก เดี๋ยวขอหาก่อน เต็มพื้นที่นะเพื่อนๆตอนนี้ แน่น เคป๊อป เจ้าเก่า มาทีไรก็สั่งกินทุกทีเคป๊อปเจ้านี้อร่อย หกสิบบาทยังราคาเดิมอยู่ ถ้วยชามรามหาย มีปิ่นโตด้วยเวยฮะ
ของกูก็อยู่ในนั้นแหละ
นู่นน่ะพี่ ถ้วย ถ้วยขนมถ้วย เขาเรียกถ้วยอะไร
โต๊ะขายไงครับ
เพื่อนตอนนี้เวลาสัก ห้าโมง ที่จอดรถก็ไอ้นี่ที่อีกด้านหนึ่งนะเนี่ยไอ้นี่มันสวนลุงแย้นี่อีกด้านเนี่ยนี่เต็มหมดแล้วนะทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เต็มหมดแล้ว นู่นเราจอดรถอยู่ด้านนู้น ตอนนี้เต็มพื้นที่แล้วเนี่ยห้าโมงคน เข้าไปข้างในแน่นเอียด ตกลงผมได้แล้วรีโมท หิ้วมาสองตัว ตอนนี้แน่น
ลำโพงอย่างนี้ครับเอเจครับ
ข้างใน
เอเจ
เข้าไปข้างในไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยตอนนี้แน่นเอียด
หาไม่ได้แล้วเอเจ ราคายกชุดครับ แปดร้อยครับยกชุด เอเจ อันนี้ดีอ่ะ ซื้อใหม่สามหมื่นห้า
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเพื่อนๆ เนี่ย หลังจากที่เมื่อกี้ที่ตอนที่เรามาถึงตรงนี้ประมาณสามโมงครึ่งนะ ตอนเนี้ย ที่จอดรถเนี่ยคิดว่าน่าจะหลายพันคัน แต่ผมเคยสอบถามคนที่รับรถนะเขาบอกมีข้างในด้านในนู่นน่ะ มีที่จอดอีกเยอะเลย แล้วก็เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูตรงนู้นมุมนู้นก็ที่จอดรถทั้งหมดเขาบอกว่าเคยเคยเช็คเช็คดูว่าประมาณ น่าจะประมาณหมื่นคันนะครับ เนี่ยที่จอดมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้โล่งหมดเลยไหมตอนนี้แน่นเอียดคนไม่ต้องพูดถึงนะ คนข้างในเนี่ยอยู่ข้างในผมถ่ายไม่ได้เลยอะ ยกกล้องขึ้นมาชูอย่างนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าแน่นเอียดเนี่ยคนแน่นเอียดเลย นี่คือตลาดสังกะสีนะลูกเอ่อเพื่อนๆ เฉพาะวันอาทิตย์ ไม่มีแม้กระทั่งที่จอดมอเตอร์ไซค์อ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ แน่นเอียด โอเคครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ จะกลับแล้วนะตอนเนี้ยห้าโมงกว่าๆแล้ว ให้ดูอีกทีเนี่ยตอนนี้ถ้าผมไม่กลับตอนนี้ผมไม่มีโอกาสได้กลับแล้ว เพราะว่าเห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ไม่มีที่จอดรถยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นหมื่นๆคันก็แน่นเอียดเลยรถยนต์ ตอนนี้นะ ข้างในนี่คนแน่นเอียดเนี่ยโซนเนี้ยนะ มาถ่ายให้ดูเป็น ตอนจะกลับนะเนี่ยผมจะกลับแล้วเนี่ยก็เลยเออ เอากล้องมาถ่ายให้ดูอีกทีแล้วก็ แน่นเอียด